นับหนึ่ง นับห้ามหลุดนะครับ แล้วฟังคำสั่ง
อยากมาเปิดประสบการณ์ค่ะ แล้วก็อยากได้มา ลองกิจกรรมอะไรด้วยค่ะ
อยากมาเจอเพื่อนใหม่ ๆ ครับ แล้วก็อยากมาออกนอกบ้านบ้าง เพราะว่าในที่บ้านไม่มีอะไรทำเลยครับ
อยากมาร่วมกิจกรรม
ไก่เขียนไปเลย นั่นแหละ ตรงนั้นแหละกอไก่
กมลฉัตรครับผม
ก็อยากให้พวกเราใช้เวลาเป็น
ยิ้มครับหนึ่งสองสาม
จากลาวาเขาเรียกว่าหินอัคนีมี นิทานเรื่องนี้ชื่อ
เป็นยังไงบ้าง ไหวไหม ไหวค่ะ สู้ไหมเนี่ย
สู้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับมีภูวันนี้เราจะมาทำอะไร
มา ดูโครงการอาหารพันธุ์ดีครับ
อ่ามาดูโครงการอาหารพันธุ์ดี เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเรื่องปลูกผักปลูกต้นไม้
ว้าว เดี๋ยวเราจะมีการล่ารางวัลกันวันนี้เราจะมีการนะคะคลิปวิดีโอในการ
โรงน้ำส้มควันไม้ค่ะ ตอนนี้เขากำลัง ผลิตน้ำมันอยู่ค่ะ เพื่อรดต้นไม้
ถ้าเราปล่อยไว้นิ่งๆเนี่ยตะกอนจะตกอยู่ตรงนี้
เขาสอนว่า ถ้าสมมติเอาถ่านไปโรยใส่พืช มันจะเกิด มันจะทำให้พืชเย็นตลอดเวลา
เปรี้ยวไหมครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die
คุณลุงในวิธีชอบคุณป้าป้าต่ายคุณนายที่ชอบตบมือให้เพื่อนหน่อยนี่
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่าย Youth Summer Camp
ใช่ไหม สนามช้างอันนี้ล่ะ
หนึ่งสองสาม
เป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาเข้าค่ายครั้งนี้
สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้จากพี่ทหาร
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่จะมาด้วย
อืม มากันเยอะๆนะคะ ไม่ไม่น่ากลัวค่ะ สนุกแน่นอน พี่ๆทหารที่นี่ก็ใจดีค่ะ